วิธีสังเกตุผู้ชายเล่นเกม เจอผู้ชายเล่นเกม ก็ เหนื่อยหน่อย <laughs> นะคะ ดูยังไง อย่างเช่นเขาก็จะแบบหาเรื่องมาว่าคุณนะคะด้วยเรื่องเล็กน้อยๆเนี่ย แต่ว่าเขาจะใส่ดราม่าเยอะมากแรงมาก เกินจริงอะ over acting เกินจริง หรือบางครั้งก็แบบงอนเกินจริงอะนะแล้วก็ สักพักหนึ่งก็มาง้อเอง นะคะ เรายังไม่หายโกรธเลย มาง้อ เพราะว่าเราก็โกรธใช่ปะแล้วก็มาง้อ นะคะ คือเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็จะ ชมผู้หญิงคนอื่น ต่อหน้าเรา นะคะ ชม หน้าอกสวย สะโพกสวย หรือว่าผู้หญิงคนนี้ดีเนาะทำงานเก่งเนาะ ต่อหน้าเรา ชมให้เราฟัง นะคะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการทดสอบการควบคุมอารมณ์ของคุณ ว่าคุณน่ะ สามารถควบคุมอารมณ์ ได้ดีระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาว่าอะไรคุณเนี่ย แล้วเสร็จแล้วคุณแบบทำเป็นเรื่องแบบเรื่องราวใหญ่มาก คุณก็ใหญ่ตามเขาไปด้วยอย่างเงี้ย นะคะ คุณก็จะสอบตกข้อนี้ไป เพราะว่าการที่ผู้ชาย จะหาผู้หญิงไปเป็นคู่ชีวิตสักคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นจะต้องสามารถควบคุมอารมณ์ได้ในระดับดี ที่สุด นะคะ เราก็เช่นกัน เราก็ต้องมีการคัดเลือกมีการทดสอบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องปรับจูนนะคะ อย่างเช่นเขาว่าอะไรเรามาเงี้ย เราก็แบบ อ๋อค่ะได้ เดี๋ยวคราวหน้าไม่ทำแบบนี้เนาะ คราวหน้าก็เงี้ย ก็ปรับให้มันเป็นอารมณ์ที่ นุ่มลงไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดชมผู้หญิงคนอื่นถ้าได้อยากชอบแบบนั้น ชอบนมตูมๆใหญ่ๆ เดี๋ยวฉันไปทำนมให้เนาะ เอาไหม อะไรแบบนี้นะคะ คือมองทุกอย่างให้มันเป็นอารมณ์บวกนะคะ เขาก็จะ เห็นว่าคุณเป็นคนที่ สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ชีวิตในระยะยาวได้ ฝากไว้ค่ะ ไม่ดราม่านะคะ เป็นความคิดเห็น เฉพาะ ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบถูกไหม อันนี้มันเป็นแค่แบบหนึ่ง ที่ เราควรที่จะเก็บไปใช้ ฝากไว้ค่ะ